ก็วันนี้เราก็จะติดตั้ง Pytorch ทำ Object Detection นะครับ Pytorch Object Detection บน Raspberry Pi นะฮะ โอเค Pytorch Object Detection บน Raspberry Pi โอ้ยทำไมไม่เต็มจออ่ะ อันนี้ ครับ ก็มาติดตั้ง Pytorch Object Detection บน Raspberry Pi กัน Pytorch คืออะไรอ่ะเรามาดูเรื่อง Pytorch ก่อน Pytorch คืออะไร ศัพท์ตัวแรก Pytorch อ๋อแนะนำตัวหน่อยแล้วกันนะครับ ผมอดุลนันทแก้วนะครับ ปัจจุบันก็หลักสี่แล้วอ่ะนี่ Facebook ใครเป็น friend กันก็ยินดี ใครยังไม่เป็น friend ก็เชิญได้นะครับ ก็อยู่ทางด้านสายอิเล็กทรอนิกส์ฮาร์ดแวร์นะครับ หลักๆมาทางสายอิเล็กทรอนิกส์ฮาร์ดแวร์มากกว่า แล้วก็ เนื่องจากอิเล็กทรอนิกส์ฮาร์ดแวร์เนี่ยมันก็ต้องใช้ซอฟต์แวร์ไปควบคุมดังนั้น ตอนนี้ก็ ใช้ซอฟต์แวร์มากขึ้นนะครับ งั้นผมก็จะเป็นฮาร์ดแวร์ผสมกับซอฟต์แวร์ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ฮาร์ดแวร์จ๋าทีเดียวนะโอเคอ่ะกลับมา เนื้อหาเราต่อ ก็คือ ติดตั้ง Pytorch ทำ Object Detection บน Raspberry Pi อันนี้ ศัพท์ตัวแรกก็คือ Pytorch แล้วก็ Object Detection นะ แล้วก็ Raspberry Pi อ่ะเรามาดูศัพท์ตัวแรกก็คือ Pytorch กัน Pytorch คืออะไร Pytorch คืออะไรก็ search เลยใช่ไหมสมัยนี้เราใช้ Google ให้เป็นประโยชน์ Pytorch อ่า pytorch dot org Pytorch คืออะไร งั้นเราก็ต้องรู้นิยามของแต่ละ ศัพท์ที่เราจะ ทำงานหรือที่เรียนรู้ใช่ไหม Pytorch ก็คือเป็น Machine Learning Library ตัวหนึ่ง นะ และไอตัว Machine Learning Library เอาไว้ทำอะไร Machine Learning ก็เอาไว้เรียนรู้ ทำให้เครื่องจักรเรียนรู้ได้เหมือนคนใช่ไหม Machine Learning Machine Learning คือทำเครื่องจักรให้เรียนรู้ได้เหมือนคน คนเราเรียนรู้ได้ยังไง คนเราเรียนรู้ได้ทางไหนบ้าง ภาพเสียงสัมผัสใช่ไหมงั้นเราก็ทำเครื่องจักรให้มันเรียนรู้ได้เหมือนเราก็คือ ให้มันรู้จักเสียง ให้มันรู้จักภาพ ให้มันรู้จักเซ็นเซอร์สัมผัสต่างๆใช่ไหมอ่ะอันนี้งั้น Pytorch ก็คือตัว library ที่ทำ Machine Learning เป็น library Machine Learning ให้เรียนรู้พวก ต่างๆ พวกนี้นะ แต่ของผมก็จะเน้นเรื่อง vision งั้นเน้นเรื่อง vision ก็คือเป็น object detection ดังนั้นตัว Pytorch ก็คือทำ object detection ได้ เป็น machine learning library ตัวหนึ่งนะ ก็ Pytorch ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ของทาง Facebook มั้งทำออกมาใช่ไหมแข่งกับ TensorFlow ของ Google นะนะดังนั้นตอนนี้ library ที่เป็น Machine Learning เนี่ยก็จะมี TensorFlow น่าจะ community ใหญ่สุดคือออกมาก่อน คนใช้เยอะ แต่ก็มีข้อเสียข้ออะไรหลายอย่างใช่ไหมเขาก็พัฒนาปรับปรุงตอนนี้เป็น TensorFlow เวอร์ชันสองแล้ว แล้วก็ Pytorch Pytorch ก็ทำออกมาเพื่อแข่งขันกันใช่ไหมเป็น Machine Learning Library เหมือนกัน วันนี้เราก็จะมาเลือกใช้ Pytorch กัน โอเคอ่ะงั้น Pytorch ก็คือ Machine Learning Library ของทาง Facebook ต่อมา Object Detection ใช่ไหม Object Detection คืออะไร Object Detection ก็เดี๋ยวเปิด Presentation คอร์สที่ผมทำไว้ให้ดูแล้วกัน Object Detection โอเคอ่ะ Object Detection ก็คือ detect วัตถุใช่ไหม detect วัตถุออกมาให้มันมีกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย Object Detection เนี่ย detect ให้มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมมาแบบนี้เลยปึ๊บใช่ไหมนี่คือ Object Detection detect คน detect รถ อันนี้มุมมุมโดรนใช่ไหม detect detect ด้านบนนะปึ๊บอันนี้คือ Object Detection หรือ detect หาโรคต่างๆ หรือตอนนี้โควิดอะไรพวกนี้ใช่ไหม detect detect ออกมาใช่ไหมอันนี้คือ Object Detection งั้น Object ก็คือมัน detect ในภาพเนี่ยเจอวัตถุอะไรมันก็จะ detect ออกมา อันนี้เขาเรียก Object Detection แต่ถ้าเป็น Image Classification หรือ Image Classify คือมัน detect ทั้งภาพเลยว่าในภาพนั้นมีอะไร ซึ่งแบบนี้ผมว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ คือเอาไว้แยกภาพได้ใช่ไหม แต่ถ้างานหลักจริงๆ เราใช้ Object Detection ดีกว่า เพราะว่ามัน detect แล้วก็มันก็มีกรอบสี่เหลี่ยมมาให้ เราสามารถจะนับวัตถุนับอะไรได้ใช่ไหมอยู่ตรงไหนเราก็จะได้แจ้งไปได้ อันนี้คือ Object Detection โอเค อ่า นี่ Object Detection นะ Object Detection ก็จะมีเป็นแบบนี้นะ นี่คือ Object Detection ก็คือเป็นขอบเป็นกรอบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยใช่ไหมนะแต่มันจะมีโมเดลที่เป็น segmentation segmentation มันก็คือ Object Detection อันหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่ามันจะ detect เป็นขอบวัตถุเลยเนี่ย detect เป็นขอบวัตถุเลยตึ๊ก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 ก็คือจะละเอียดมากขึ้นกว่า Object Detection ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหม งั้นไอ้โมเดลที่เป็น segmentation เนี่ยก็เป็น object detection แบบหนึ่งแต่ว่ามันกิน resource เยอะกว่า หมายถึงว่ามันใช้เวลาในการ process นานกว่าที่เป็น object detection ปกติแบบกรอบสี่เหลี่ยม กรอบสี่เหลี่ยมนี่เขาเรียกเป็นบล็อกเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมแต่อันนี้บางทีเรียกเป็น mask mask เหมือนเป็นหน้ากากใช่ไหมนี่คือ object detection กับ object detection แบบ segmentation อันนี้ก็จะเป็น machine learning model ที่เราจะเลือกใช้มีหลากหลาย machine learning model machine learning model หรือ neural network model นะก็คือเริ่มแรกเนี่ยของโมเดลที่เราจะเอามาใช้ก็คือเราเอาโมเดลสำเร็จ โมเดลสำเร็จเขาเรียก pre-train model ก็คือเขา train โมเดลมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้อง train อะไรเราเอามาใช้เลยโมเดลแรกสุดของโลกก็คือ AlexNet ความถูกต้องประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความถูกต้องประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ process ประมาณ สองจุดห้า ล้าน สองจุดห้า พันล้านคำสั่งต่อวินาที โอ พี เอส ก็คือ Operation per sec ใช่ไหม จิกก็คือพันล้านใช่ไหมเท่ากับว่าไอตัวโมเดลเนี่ยกิน process คอมพิวเตอร์ประมาณ สองจุดห้า พันล้าน Operation per sec ต้องใช้คอมพิวเตอร์แรงขนาดเท่าไหร่ใช้ สองจุดห้า จิกกับจิกจิกกับอุปใช่ไหม โอ พี เอส อะ Operation per sec งั้นแต่ละโมเดลก็จะมีความถูกต้อง อันนี้โมเดลตั้งต้นใช่ไหมที่เขาทำออกมาวิจัยออกมา เสร็จแล้วก็เริ่มพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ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 นะโมเดลตอนนี้ถ้าที่ดูตามกราฟตัวนี้ โมเดลที่
Hmm, something went wrong.
สุดก็คือ
Try again in a few seconds.
Inception วี สี่ ตัวนี้ใช่ไหม Inception Inception วี สี่ accuracy ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความถูกต้องประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อย รูปอาจจะ detect ถูกต้อง แปดสิบ รูปใช่ไหมใช้ความแรงประมาณเกือบ ยี่สิบนะสัก สิบแปด สิบแปด จิก operation per sec ใช่ไหมดังนั้นเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเราต้องไปดูสเปคว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย run ได้กี่
The mic's back on.
operation per sec
The mic is muted.
มีเสียงอะไรมาด้วย
ครับปิดผมขึ้นนะผม
โอเคนะครับอันนี้อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือส่วนส่วนกลมๆใหญ่หมายความว่าขนาดของโมเดลใช่ไหมถ้าขนาด AlexNet เนี่ยประมาณเท่าไหร่ AlexNet ประมาณสักห้าสิบเมกห้าสิบหกสิบเมกถ้าเป็น GoogleNet GoogleNet ตัวนี้ก็คือต้นแบบของ MobileNet ที่เราจะใช้กันแล้วก็ Inception วี สาม Inception วี สี่ นี่ใช่ไหมก็เลือกใช้โมเดล ต่อมา ในปัจจุบัน นี่ โมเดลที่ accuracy สูงสุดในตลาดตอนนี้ก็คือ NASNet ตัวนี้ สูงปี๊ดประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากิน resource นานกว่าเขามากที่สุดเลย อันนี้คิดเป็น operation อันนี้เป็น ฟอบ ก็คือ gigaflop flop หมายความว่า โอ พี เอส ก็คือ operation per sec ใช่ไหม flop ก็หมายความว่า O เอฟ แอล ก็คือ float point เป็น data ทศนิยม แต่เขาไม่บอกว่าเป็นทศนิยม float point สิบหก บิต float point สามสิบสอง บิต หรือ float point หกสิบสี่ บิต น่าจะเป็น float point สิบหก บิต ดังนั้นเท่ากับว่าตัวนี้คิดที่ operation per sec ที่ทศนิยม float point อ่ะตีว่าเป็น สิบหก บิต ได้ประมาณตัวนี้ก็จะประมาณ ยี่สิบ กว่า gigaflop ตัว MobileNet ที่เราจะใช้อยู่ตรงไหนนะ MobileNet MobileNet ที่เราจะใช้กันวันนี้ก็คือ ตัว ตัวนี้ MobileNet MobileNet ตัวนี้ก็ เล็กด้วยเร็วด้วยใช่ไหม accuracy พอโอเคอยู่ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แบบนี้ Mobile เราใช้ตัวนี้กัน อันนี้ MobileNet วี หนึ่ง วี หนึ่ง มันคือตัวไหนอ่ะ วี หนึ่ง มันคือตัวนี้ วี หนึ่ง นี้ accuracy ต่ำกว่า แล้วก็ กิน resource นานกว่านิดนึง นานกว่า วี สอง ด้วย แสดงว่า วี สอง เร็วกว่า แล้วก็ accuracy ก็โอเค ที่น่าสนใจก็มีอีกตัวหนึ่งคือ NASNet NASNet Mobile ตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าใช้ เร็วนะกิน resource น้อย แต่ถ้าตัวกิน resource เยอะๆขึ้นเนี่ยมันก็จะแยกเป็นกลุ่มๆประมาณนี้อ่ะกลุ่มประมาณนี้ กลุ่มประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็กลุ่มอันนี้ไอ้กลุ่มนี้ไม่รู้ทำอะไรเนี่ย accuracy ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะแต่ใหญ่ด้วย งั้นอันนี้ก็น่าสนใจพวกกลุ่มนี้นะก็เลือกใช้แล้วแต่นะตอนนี้เราใช้ MobileNet วันนี้ที่เราจะทดลองใช้ก็คือใช้ MobileNet ตัวนี้ปึ๊บ อ่าเมื่อกี้พูดถึง Pytorch คราวนี้พูดถึง Object Detection แล้วก็โมเดลของ Machine Learning Object Detection ต่อมาก็พูดถึง อ่ะ อ่ะนี่พอละ โอเคกลับมาที่เนื้อหาเราต่อ ตัวนี้ Raspberry Pi ก็ไม่ต้องพูดแล้วนะ Raspberry Pi ก็คือบอร์ด control ตัวหนึ่งใช่ไหมบอร์ด control ขนาดเล็กๆตัวหนึ่งหรือเรียกว่าเป็น single board computer ราคาประหยัดใช่ไหมแพร่หลายได้ดีมาก ตอนนี้เขาฉลองครบ ห้าล้านหกล้านชิ้นอะไรไปเมื่อเมื่อปีที่แล้วมั้งดังนั้นก็ มีมี community ใหญ่บางคนก็ซื้อเก็บไว้ไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมนะซื้อดองไว้นะ ก็เอามาใช้กันลองดู โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จะเตรียม Raspberry Pi กันนะ Raspberry Pi ก็ต้องเคยลองใช้กันแล้วนะ ใครที่ยังไม่เคยลองใช้ก็ ก็ต้อง ต้องใช้เป็นก่อนก็คืออัด image แล้วก็ run image แล้วก็ Remote เข้าไปได้บน Raspberry Pi ก่อนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็เตรียม Raspberry Pi กันนะ เตรียม Raspberry Pi กัน แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิด Raspberry Pi แล้วเราก็จะ Remote เข้าไปกัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะติดตั้งไอ้เจ้า Pytorch แล้วก็ทำ Object Detection คือ โอเค เตรียม Raspberry Pi กันเลย เตรียม Raspberry Pi กันเลย แล้วก็ Remote เข้าไปด้วย PuTTY ก่อนก็ได้ ตอนนี้ผมต่อ LAN ก็ remote LAN เข้าไป Change Setting ตัวใหญ่นิดนึง โอเค Login Pi Password Raspberry โอเค Login Pi Password Raspberry ก็เข้าได้เรียบร้อย อ่าเข้ากันได้ไหม ของผมตอนนี้ไม่ได้ต่อจอไว้ Raspberry Pi ผมไม่ได้ต่อจอไว้ ผมก็เลยรัน วี เอ็น ซี Server อีกเดสก์ท็อปหนึ่ง โอเค ผมก็จะเข้าที่ colon หนึ่ง เข้า วี เอ็น ซี Viewer ที่ colon หนึ่ง เราก็มาเข้า วี เอ็น ซี Viewer colon หนึ่งตัวนี้ ปึ๊บ โอเค ก็ Remote วี เอ็น ซี Viewer ให้ได้ก่อน หรือจะติดตั้งผ่าน PuTTY ก็ได้นะ ก็คือติดตั้งผ่าน PuTTY ก็ได้ แต่ดู วี เอ็น ซี Viewer มันมีสีสันสวยกว่า ถ้า PuTTY มันก็จะ ก็พอได้นะ PuTTY ดำๆนะ แต่เวลารันโค้ดยังไงก็ต้องรันผ่าน วี เอ็น ซี ไงใช่ไหม หรือเราจะรันต่อจอตรงๆ Raspberry Pi ก็ได้ อ่ะถ้างั้นก็เตรียมความพร้อมกันก่อน